อุ้ยปลาค่ะ
นี่คือปลาแซลมอนนะคะ
อ
จะทำปลาส้มดีไหม
ืม อืม
แนะนำมาด้วย
ปลาสด อ่า
เดี๋ยวทำสเต็กกิน2ชิ้นนะกันเนาะ
ค่ะ
นะ เอา3ชิ้นนะ อีปลาบ้าก่อนมาด้วยเนี่ย
น้อง
ไอ้ที่เหลือก็แกงบ้างอะไรบ้างทอดบ้างนะ
น้อง
หมักทำ แดดเดียวบ้างเนาะ
ค่ะ
เลิศนะ
ได้
เอาชิ้นใหญ่ๆทำสเต็กคนละชิ้นนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ไหวหน้าใหญ่เลย
ได้มันเอาท้องออกหมดเลยเนาะ สีส่งศีรษะมันก็เอาออก
ใช่น่าเสียดายนะ
อืม
เดี๋ยวแช่น้ำเกลือแล้วก็ แช่น้ำเกลือตากเป็นแดดเดียวบ้างนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคเลิศ
อืม
แช่น้ำเกลือเดี๋ยวก่อนนะ
ไหนหนูเลือกสิ
ลองไปทำน้ำเกลือก่อน
เลือกก่อน
อันนี้ไปทำสเต็กไงเนี่ยอันเนี้ย หนึ่ง บูบู กำต้องสีชมพูนั่นนะอันนั้นนะ
ไม่เอาตรงท้องมันสิ
ไม่มี
เอ้ามันเอาท้องไปไหนหมดอ่ะ อืม ยอด อืม
อันนี้นะนี่นั้น
ทำสเต็ก
นี่นะ คนละชิ้นนะเดี๋ยวนะไปหา เดี๋ยวอ่ะนี่ไงผักสวนครัวทำสลัด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนำไปทำน้ำเกลือทำอย่างนี้ก่อน
ค่ะค่ะดีค่ะ
ทำน้ำเกลือ
เพื่อนเอาปลาแซลมอนมาให้ค่ะ ปลาแซลมอน อย่างนี้ก็ได้เลย โอ้ยทำอะไรกินเนี่ยแกงส้มก็ได้ เอาแช่น้ำปลานิดนึงกับซีอิ๊วแล้วก็เอา ตากแดดนิดหน่อยแล้วก็ทอด อ่อนซอนดี เพื่อนน้องใบเฟิร์นเอาปลามาให้ แต่เอาหัวมันทิ้งหมด พุงเพิงมันก็ทิ้งหมด
แค่น้ำปลาบ้างนะทำนะทำ2-3แบบนะ
ค่ะ
ตึงอันนี้แค่น้ำเกลืออันนี้สวย นี่ก็สวยนะ <laughs> ใช่ใช่
<laughs>
แล้วก็1 2 3 4อันนี้ทำเด็ดเดียวนี่นะ
กี่อัน ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ใช้น้ำปลาบ้างไว้แกงบ้างอะไรต่างๆบ้างต้มยำบ้างนู่นนี่นั่นนู่นนะ
<laughs>
<laughs>
เฮีย แอปเปิ้ล
นี่ เป็นน้ำปลาหน่อยนึง
ไหนแช่น้ำปลา
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แช่น้ำปลา ที่นี่ต้องพาสเจอไรส์นะก่อนจะแช่น้ำปลาต้องเอาไปล้าง
พัดเจอไรไพเจอรัด
จ้ะต้องไปล้างนู่นนี่นั่นแช่น้ำปลาสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนาะแล้วก็ตาก
ค่ะ อ๋อโอ้ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แม่ครัวก็ต้องใส่ถุงมือนะคะทุกอย่างต้องพาสเจอไรส์
ค่ะ จ้ะ
นะคะ
ว้า
<laughs> อันนี้ไว้แกงบ้างต้มยำบ้างนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ
ค่ะโอเค โอเค
แบบ
อืมโอเค แม่บ้านสมองไว แม่บ้านสมองไว